ผมนายมูฮัมหมัดอาลีคงประพันธ์นะครับ เป็นนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์โฆษณามหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณอุดมศักดิ์วงศ์ประเสริฐนะครับ บริษัทไดจิคิคาคุนะครับ ประเทศไทยจำกัดนะครับ เรามาทำความรู้จักกับคุณอุดมศักดิ์เลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
งั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมขอเข้าคำถามเลยครับ
ครับ ครับครับ
คือบริษัทโฆษณามีการแบ่งหน้าที่ในการทำงานอย่างไรบ้าง
ตามธรรมดาบริษัทโฆษณาเนี่ยคือ Account Service หรือแผนกบริการลูกค้า Creative Media นะครับ แล้วก็ทางด้าน Production Production ก็คือว่าพอพอน้องพอเข้าใจใช่ไหมคำว่า Production นะครับ แล้วก็เสริมมาด้วยบริษัททาง พี อาร์
ครับ
นะฮะคือห้า ห้าหน่วยงานเนี่ยเป็นเมนใหญ่ของบริษัทโฆษณาที่ผ่านๆมานะครับ แต่เผอิญรุ่นใหม่ๆเนี่ยบริษัทโฆษณาอาจจะปรับปรุง เหลืออยู่ไม่กี่แผนก แต่ผมพูดถึงโครงสร้างบริษัทโฆษณา เต็มรูปแบบจะต้องมีห้า ห้าแนวทางใหญ่ตรงนั้น แต่อีกอันหนึ่งผมลืมพูดไปคือ เมื่อทำงานโฆษณาแล้วเนี่ย แผนกบัญชีก็เป็นแผนกสำคัญต้องไล่เก็บเงินไม่งั้นบริษัทโฆษณาก็อยู่ไม่ได้นะโอเคครับ
ครับและแล้วแต่ละฝ่ายนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
คือหน้าที่หน้าที่นะฮะมันก็เหมือนกับเรา ถ้าเรามองย่อมาเหมือนคนในครอบครัวนะครับ ฝ่ายบริการลูกค้าเนี่ยก็คือฝ่าย เราเรียกว่า เอ อี อย่างที่เคยได้ เอ อี นะ เอ อี นี่ก็คือจะไปติดต่อประสานงานกับลูกค้า คือหางานกับลูกค้ามาสู่บริษัท เมื่อนำงานเข้ามาปั๊บ ก็จะต้องไปคุยงานกับทางด้าน Creative ให้เขาคิดงานขึ้นมา
ครับ
ใช่ไหมฮะ จากคิดงานขึ้นมา หลังจากคิดงานแล้ว เราก็ไปขายให้ทางลูกค้าเพื่อซื้อผลงาน
ครับ
พอลูกค้าซื้อผลงานเสร็จ เราก็จะต้องมาแผนกผลิต คือแผนก Production ผลิตงานก่อน ผลิตงานเสร็จ เราก็จะต้องกระจายออกทางด้านสื่อโฆษณาละ ก็จะพึ่งทางด้านมีเดียละ ใช่ไหมครับ มีเดียก็ซื้อสื่อโฆษณาต่างๆนะครับ แล้วก็ บางบริษัทที่มีแผนกประชาสัมพันธ์นะฮะ ในช่วงที่ออกโฆษณานะครับ ก็จะทำงานประชาสัมพันธ์ควบคู่ไปด้วย
ครับ
และก็สุดท้ายในเมื่อเราทำงานแล้ว สิ่งที่ลืมไม่ได้คือการเก็บเงิน คือแผนกบัญชี
ครับ
นะ อันนี้คือหน้าที่สั้นๆ ซึ่งผมพยายามรวบรัดให้เข้าใจง่ายๆนะ
ครับผม
ไม่ทราบพอถ้าอธิบายแบบนี้พอเข้าใจขั้นตอนสั้นๆไหม
พอเข้าใจ
เพราะว่าถ้ายื่นเยอะไปปั๊บบางที งงนักศึกษาก็งง
ครับ
แต่พูดง่ายๆเนี่ยให้เข้าใจง่ายๆนะครับเชิญ
ครับผมแล้วแล้วท่านในการคิดงานแต่ละครั้งท่านใช้ แรงบันดาลใจในการคิด สร้างสรรค์
เอ่อในการคิดงานนะครับ เมื่อก่อนนี้ทางด้าน Creative เองเนี่ยที่ผ่านมาเขาจะต้องศึกษา Product นั้นก่อน ยกตัวอย่างอย่างที่บริษัทนะฮะทำโฆษณาให้กับรถยนต์ ในในในเมื่อทำงานบริษัทรถยนต์ปั๊บฝ่ายบริหารงานลูกค้าผมผมโตมาจากฝ่ายบริหารงานลูกค้านะโตมาจากสายนั้น ประเด็นแรกเมื่อเราทำโฆษณารถยนต์ เราจะต้องขับรถเป็นละรู้ชิ้นส่วนให้มากที่สุดของรถยนต์นะฮะเราจะได้อธิบายข้อมูลให้กับ Creative ได้ ต้องศึกษาทางด้านการตลาดว่า รถของเราเนี่ยดีตรงไหนเหนือกว่าคู่แข่งอย่างไร หรือคู่แข่งบางอย่างเหนือกว่าเราอย่างไร เราจะจับจุดเด่นต่างๆออกมาอย่างไรนะฮะในเมื่อเรามีข้อมูลพร้อมปั๊บทีนี้ฝ่ายสร้างสรรค์คือฝ่ายครีเอทีฟเขาก็จะมาร่วมงานกับเราเพื่อคิดงานตรงนี้ คือต่างๆเนี่ยประเด็นแรกเราจะต้องเข้าใจคือรู้เขารู้เราก่อน
ครับ
รู้เราก็คือว่าเราจะต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีที่สุด ตราบใดถ้าเรายังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ของเรานะคิดงานไม่ได้แน่นะอันนั้นอันนั้นคือแนวทางที่จะต้องปฏิบัติครับ
ครับแล้วท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโฆษณาในปัจจุบัน
เอ่อโฆษณาในปัจจุบันนะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเมื่อปีปีที่ผ่านมาเนี่ยคือยอมรับว่าคุณภาพลดลงไป คุณภาพในการคิดงานต่างๆ บางทีแนวทางโฆษณานะครับ จะไปฝากความหวังให้กับทางดารา
ครับ
เอาดารามาตัวเป็นกรอบจะเห็นเป็นตัวประกอบจะเห็นว่าตัวยาย่านะฮะ
ครับ
นะฮะตัวณเดชน์เนี่ยเปิดไปก็เจอยาย่าณเดชน์
ครับ
เจอพลอยเชอร์มานนะฮะเจอเป้อารักษ์จะเห็นว่าฝากความหวังไว้กับตรงดารา
ครับ
ถามว่าได้ผลไหมบาง Product บางบริษัทได้ผลนะครับหรืออย่างแนวทางผมยกตัวอย่างว่าทำไมถึงเอาดารามา Product ที่บริษัททำอยู่ก็คือว่าของอีซูซุจะเห็นว่าเมื่อก่อนนี้อีซูซุนำก๊อตมาก็มีคำถามเหมือนกันว่าทำไมเอาก๊อตมามาโฆษณารถอีซูซุถามว่าเหมาะสมกันไหมแต่เมื่อได้คิด